คาถามหาลาภ นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ละชะตังวา มณีวา ทานังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ราศีที่มีโอกาสมีลาภลอยแบบไม่รู้ตัว อันดับที่หนึ่ง ได้แก่ ราศีกรกฎ ซึ่งจะเป็นราศีที่ในช่วงเวลานี้จะมีวาสนาที่ดี มีโชคลาภที่ดี จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับการยกย่องสรรเสริญ จะได้รับผลประโยชน์ ผลลัพธ์ ผลตอบแทนโดยง่าย จะมีเงิน มีทอง สมบูรณ์พูนสุข อยากซื้ออะไรได้ซื้อ อยากกินอะไรได้กิน อยากเที่ยวที่ไหนได้เที่ยว สุขกายสบายใจ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนและถ้าหากไม่มีเวรมีกรรม มาขัดขวาง มาตัดรอน มาเป็นอุปสรรคขวางกั้น มีบุญกุศล กุศลกรรม เป็นเหตุเป็นปัจจัย ช่วยส่งเสริม สนับสนุนหนุนนำ ถึงวาระ ถึงเวลา ถึงโอกาสที่เหมาะที่ควร ที่เหมาะสม ก็จะมีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนา เป็นไปตามบุญ ตามกรรม ตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ซึ่งจะส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะมีลาภลอยแบบไม่รู้ตัว ในส่วนของการเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอยนั้น จะมีโอกาสมีโชค มีลาภ ได้โชค ได้ลาภ ได้ทรัพย์สินเงินทอง มาจากการไหว้พระขอพร ดังนั้นนะครับ ในช่วงเวลานี้ควรที่จะหาโอกาส หาเวลา ไหว้พระขอพร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะไหว้พระขอพรที่บ้านก็ดี หรือจะเดินทางไปไหว้พระขอพรที่วัดวาอาราม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้ จะเดินทางไปคนเดียวก็ดี หรือจะเดินทางไปกับคู่ครองคนรักคนคบหาศึกษาดูใจ เดินทางไปกับครอบครัว ญาติพี่น้อง ไปกับเพื่อนฝูงมิตรสหายก็ได้ซึ่งในการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ขอให้เน้นไปที่การน้อมนำเอาธรรมะ นำเอาความดี สิ่งดีๆ นำเอาความเป็นมงคล เป็นที่ตั้ง เป็นหลักนะครับ ให้การเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอย เป็นผลพลอยได้ ซึ่งไม่ว่าจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภหรือไม่ก็ตามแต่สิ่งที่จะได้ก็คือความสุขกายสุขใจความสบายใจความอิ่มเอมใจอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้แนะนำให้ไปบริจาคเงินในการสร้างโรงพยาบาลหรือบริจาคเงินให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อสร้างตึกอาคารสำนักงานเพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยที่ยากไร้เพื่อใช้ในการซื้อเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันไม่เกิดความคลาดเคลื่อนก็ขออนุญาตทำความเข้าใจในเรื่องของโชคลาภกันก่อนนะครับสำหรับโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคใหญ่ลาภใหญ่โชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆโชคลาภแบบไม่คาดหวังไม่คาดฝันไม่ตั้งใจหรือจะเป็นโชคลาภแบบใดๆก็ตามนอกจากจะมีความหมายในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือการได้มาซึ่งทรัพย์สินทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองสิ่งของมีค่ามีราคาแล้วยังหมายถึงสิ่งดีๆคนดีๆเรื่องดีๆสถานการณ์ที่ดีโอกาสที่ดีและรวมไปถึงชื่อเสียงเกียรติยศการเคารพนับถือการเป็นที่รู้จักเป็นที่ยกย่องเป็นที่ชื่นชมของคนอื่นๆความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานความก้าวหน้าการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นลึกซึ้งขึ้นการมีสุขภาพร่างกายที่ดีที่แข็งแรงการมีมิตรภาพที่ดีมีมิตรภาพใหม่ๆการได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนส่งเสริมดูแลอุปถัมภ์ค้ำชู การได้รับความรักความเมตตาความกรุณาได้รับความห่วงใยการใส่ใจความรู้สึกดีๆจากผู้อื่นการประสบผลสำเร็จได้รับความสำเร็จได้รับผลลัพธ์ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีได้รับของขวัญของรางวัลเงินรางวัลต่างๆทั้งที่เกิดขึ้นกับตนเองก็ดีเกิดขึ้นกับคู่ครองคนรักคู่รักเกิดขึ้นกับพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ดีเกิดขึ้นกับคนโดยรอบตัวรอบกายก็ดีถ้าหากสิ่งเหล่านั้นส่งผลทำให้เรามีความสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจอิ่มเอมใจมีอารมณ์ที่ดีมีความรู้สึกที่ดีก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภได้โชคได้ลาภอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันดังนั้นนะครับแนะนำว่าอย่ามัวแต่หมกมุ่นลุ่มหลงวนเวียนอยู่แต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคในเรื่องของตัวเลขเพียงอย่างเดียวเพราะว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียและอาจทำให้เราพลาดโอกาสมองไม่เห็นโอกาสสูญเสียโอกาสที่ดีสิ่งดีๆเรื่องดีๆที่อยู่รอบตัวรอบกายเราไปโดยไม่รู้ตัวนะครับที่สำคัญนะครับถ้าหากบุญกุศลไม่เคยทำกุศลกรรมไม่เคยมีความดีไม่เคยสะสมทำบุญทำทานทำกุศลทำความดีแค่สิบแต่หวังร้อยหวังพันหวังหมื่นหวังแสนหวังล้านคาดหวังผลลัพธ์ที่ใหญ่โตหวังโชคหวังลาภหวังเงินทองให้มีมากมายมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากที่จะให้สำเร็จสมหวังตามที่ต้องการถ้าอยากมีโชค มีลาภอยากที่จะดวงดี หรือถ้าหากได้โชคได้ลาภสมหวังสมปรารถนาแล้วอยากได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากได้อีกก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานทำความดีให้สม่ำเสมอต้องรู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันยิ่งให้มากก็ย่อมที่จะได้รับกลับมามากย่อมมีโอกาสมากขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งให้ก็จะยิ่งได้แต่ถ้ายิ่งหวงยิ่งงกยิ่งโลภก็จะยิ่งอด การทำบุญทำกุศลก็เหมือนการปลูกต้นไม้ถ้าต้องการผลไม้ที่หอมหวานสุกงอมก็จะต้องรีบทำเริ่มต้นให้ไวทำอย่างจริงจังรดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยเป็นอย่างดีทำอย่างสม่ำเสมอให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกเงยออกดอกออกผลดังนั้นนะครับจะต้องใช้เวลาต้องรอคอยเวลาไม่สามารถทำให้เกิดผลทำให้มีผลขึ้นมาทันทีทันใดตามที่ตนต้องการได้ขอให้ทำความดีทำบุญทำกุศลให้มากทำโดยไม่ต้องหวังผลสะสมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเมื่อถึงเวลาถึงโอกาสถึงวาระของมันเทพเทวดาก็ไม่สามารถขัดขวางได้ความดีสิ่งดีบุญกุศลที่มีคุณงามความดีที่ได้ทำเอาไว้ก็ย่อมจะส่งผลให้ได้รับผลที่ดีอย่างแน่นอน